กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะ
อ่าช่วงนี้ใครสนใจลงโฆษณา
อ่ะ
ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า ติดต่อได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะนะคะ
อ่าคุณผู้ชมครับไปดูนี่ดีกว่าหลายคนกรี๊ดกันเลยนะครับแล้วก็หวานตามจิ้นตามจีบกันอีกแล้วหรือเปล่านะครับลุ้นรีเทิร์นคริสพีรวัสตามจีบสิงโตปราชญาออกสื่อเลยนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่หนุ่มคริสนะฮะประกาศยุติบทบาทคู่จิ้นกับสิงโตไปเพราะเคยเป็นคู่จิ้นละครวายด้วยกันไงนะฮะซีรีส์วายด้วยกันก็ทำเอาแฟนคลับเนี่ยแอบเสียดายเพราะว่าหลายคนเนี่ยก็ต่างเติบโตมากับคู่นี้
ค่ะ
และก็ถือว่าเป็นคู่จิ้นสายวายคู่แรกๆของวงการไทยเลยก็ว่าได้ที่ได้กระแสดีแบบนี้นะครับล่าสุดนะคุณผู้ชมนะครับทำเอาแฟนคลับคริสสิงโตได้กระชุ่มกระชวยหัวใจอีกครั้งครับหลังจากที่สิงโตเองโปรโมทนะฮะภาพโปสเตอร์ซีรีส์เจนนี่กลางวันครับกลางคืนค่ะนี่นะฮะก็เป็นที่เหมือนว่าสิงโตเนี่ยรับบทนะฮะเป็นน่าจะเป็น
ค่ะ
แอล จี บี ที คิว นะครับซึ่งในโปสเตอร์เป็นรูปสิงโตแต่งเป็นผู้หญิงในบทบาทเจนนี่ทำเอายอดไลค์เนี่ยโอ้โหทะลุแสนมาแล้วนะครับแต่ที่ทำเอาหลายคนสะดุดตาก็ต้องดูเอาไว้แล้วก็อึ้งแล้วก็กรี๊ดไปตามๆกันนะฮะ
อืม เพราะว่า
สำหรับคู่จิ้นในตำนานอย่างหนุ่มคริสพีรวัสครับที่เข้าไปคอมเมนต์ว่าว้าวจีบหน่อยนะฮะ
อืม
ทำเอาแฟนคลับปลื้มแล้วก็กดไลค์คอมเมนต์นี้ทะลุไปกว่า สองพัน เลยนะฮะคริสพีรวัสก็บอกว่าหลายคนนะบอกว่าเอาใจช่วยสุดพลังนะถ้าจะจีบบอกอ้าวไม่ได้เป็นแฟนกันอยู่แล้วหรอบางคนบอกคิดถึงคู่จิ้นคู่นี้จังเลย
เป็นผู้ชายนะอื
เออเป็นผู้ชายนั่นแหละแต่ว่าเขาก็บอกว่าเรื่องตอนนั้นเรื่องโซตัสมั้งนะฮะที่มาเป็นคู่จิ้นกันนะแล้วก็กระแสดีมากซีรีส์นะฮะ
ม อืม อืม ค่ะ
ก็เลยมีครอบครัวนะฮะคริสสิงโตนี่แหละแล้วก็มาวันหนึ่งที่คุณคุณคุณคริสก็ประกาศเนาะบอกว่าขอยุติบทบาทเป็นคู่จิ้นแล้วอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
แหมมันก็ต้องมีวันจบไหมล่ะจิ้นก็ต้อง
เมื่อก่อนสมัยก่อนนี้เล่นนะพี่ลิฟสุพจน์เล่นนะเจนนี่ครับอะไรกลางวันครับกลางคืนค่ะ
อืม แล้วแสดงว่าเคยมีเล่นแล้วใช่ไหมอ๋อ
มีมาเล่นแล้วของ อาร์เอส
อ๋อ
สมัยก่อนน่ะเคยเล่นแล้วของ
ครับเรื่องราวมันเป็นยังไง
ก็แต่ก็ไปแต่งหญิงอยู่ในหอหญิงก็ไม่จำไม่ได้นะไม่ได้ดูอ่ะ
อ๋อแล้วก็เป็นแบบซีรีส์สนุก comedy ไหม
ก็สนุกดีแต่ว่าตอนนั้นพี่พี่
comedy ใช่ไหม
พี่ลิฟก็แต่งมันยังดูเป็นโป๊ะอ่ะเออเพราะว่าโครงก็ยังเป็นผู้ชายไง
อืม อืมอืมอืม
เออมันก็เลยโป๊ะไงมันก็เลยดูไม่เป็นน้องนีไง
อืม
เออแต่อันนี้เขานั่งเขาแต่งแล้วเหมือนผู้หญิงไงเออ
อืม ก็เป็น comedy ใช่ไหม
เป็นสนุก
เออน่าดูน่าดูเออ
ละครตลกเป็น
ซีรีส์นะ
ละครเออไม่ใช่ซีรีส์เป็นละครตอนนั้นเป็นละครเลยเออ
เป็นละครเลยเหรออืม
เป็นละครของ อาร์ เอส
อืม
นะคะอยากให้โอมแต่งบ้าง
อืมฮึ
โอมมี่กลางวันค่ะกลางคืนก็ยังค่ะไม่เลิก
<laughs> ไม่ได้ดิโอมี่ก็คืออะไรนะเรื่องอะไรนะเมื่อกี้เนี้ยกลางวันกลางวันครับกลางคืนครับ
มึงอะค่ะไม่เลิกไงกลางวันเขาเป็นผู้ชายไงอันนี้กลางคืนเขาเป็นผู้หญิงเพราะเขาต้องไปอยู่กับนางเอกไง
เออ เออ
แต่มึงอะเป็นกระเทยทั้งวัน all day all night
เอ็มไม่ถาม
เออซึ่งก็เป็นอยู่อยู่แล้วเนาะ
ไม่ได้เป็นแม่ชอบแม่ทำไมชอบหยัดเยียดแล้วคนก็เข้าใจอมผิดแหละ
เออเห็นไหมรัน รัน เห็นไหมเห็นไหมรันเห็นไหมมึงไปยัดเยียดน้องเขาเห็นไหมอีรันมึงอะบาปเห็นไหมล่ะ
เออ ใช่ก็ชอบ
น้องเขาเป็นกระเทยก็ยังไปยัดเยียดน้องเป็นชายแท้
ไม่ใช่ ฮะ คืออะไรนะอมอมไม่เลิกคืออะไร
ก็ ก็ที่มึงพูดไงในห้องในวันนั้นน่ะ
คืออะไรอ่ะ
ที่มึงบอกว่ามึงจะแก้แค้นด้วยการอมไม่เลิกอ่ะ
โอ้ยไม่เคยพูดเอาแยะพูดตอนไหนกัน
สาบานไหม
สาบาน
เออ
เนี่ยฝนตกก็กล้าสาบานเลย
เออ
ไม่ได้พูดชอบใส่ร้าย
มึงบอกว่าอีเนี่ยถ้าเกิดจับได้นะมันอะไรนะอันนี้อมจะอมไม่เลิกว่ะ
ฮะ เรื่องอะไร
มีอยู่เรื่องหนึ่งอ่ะที่มึงบอกว่าอีเนี่ยมันนิสัยไม่ดีเดี๋ยวอมจะจับอมไม่เลิกอืมแก้แค้นด้วยการโม้
โอ้โห
อืม
ไม่เอาเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องนะฮะ
ค่ะ
เอาเปลี่ยนเรื่องไปดูคุณมีนพีรวิทย์นิดหนึ่งครับหนุ่มมีนรับบทอ่าไม่ใช่รับบทสิบอกว่าตอนนี้ยอมรับว่าเป็นหนี้ยี่สิบสี่ล้านบาทก็เลยต้องใช้ชีวิตแบบว่าเนาะ
ไหนอะคนไหน
ต้องกินข้าวกองนะฮะประหยัดสุดๆนะฮะ
แล้วไปเป็นโดนได้ยังไงยี่สิบสี่ล้านเนี่ย
ก็งานนี้ครับหนุ่มมีนนะโหมทำงานบอกว่าหลายคนบอกทำไมรับซีรีส์ละครรับพรีเซนเตอร์บ้าบออะไรเจ็ดวันเลยเนี่ยไม่เหนื่อยบ้างหรอหนุ่มมีนหนุ่มมีนก็บอกว่าตอนนี้มีหนี้ทะลุยี่สิบล้านไปแล้วจากการซื้อบ้านต้องประหยัดด้วยการกินข้าวกองเพราะว่าต้องรีบกลับไปปิดบ้านให้ไวที่สุดปิดบ้านคือปิดหนี้นะฮะคุณผู้ชม
อืม อ๋อ อ๋อ
ยอมรับว่าเป็นหนี้ยี่สิบล้านแล้วตอนนี้แม่บอกว่าดีแค่ไหนแล้วเด็กวัยยี่สิบสี่ปีเป็นหนี้เท่าเท่าอายุเลย
อืม อืม
มีตกแต่งบ้าน <laughs> มีตกแต่งบ้านตอนแรกก็จะจบที่ยี่สิบไปไปมามาอ้าวงอกเงยไปนิดหน่อยสิ้นปีนี้บ้านเสร็จแล้วครับตอนนี้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืองานต่อเติมนิดหน่อยนะครับคาดหวังว่าอยากจะนะครับปิดให้หมดไม่เกินอายุสามสิบปีก็คืออีหกปีอ่ะนี่เกือบสามสิบล้านนะต้องหมดจะพยายามช้อปปิ้งน้อยกินข้าวกองก็ต้องกินบางวันเลิกการหกโมงก็ต้องขออยู่ต่อเพื่อจะกินข้าวเย็นที่กองออกมากองเที่ยงก็ขอกินข้าวเย็นไปเผื่อไว้เวฟกินที่บ้านผู้ใหญ่หรือแฟนๆที่เห็นใจก็ของานเพิ่มด้วยนะครับหนุ่มมีนทำงานใช้หนี้
อืมตกใจนึกว่าไปเป็นหนี้เพราะอะไรออกไปซื้อบ้าน
อืม
หนูก็ซื้อ ซื้อหนักไปไหมลูก
โอ้แต่แต่งานแต่แต่ต้องยอมรับว่ามีนตอนนี้มีซีรีส์มีภาพยนตร์แล้วก็ละครอ่ะ
รู
โอ้โหติดกันแบบ
้ มันหนักนะเธอ
ก็คือก็ หนุ่มมีนบอกมีหนี้เยอะก็ต้องทำงานเยอะไงจ้าคุณแม่
นี่เนี่ยหนี้บ้านเนี่ยมันเป็นหนี้ระยะยาวไงโอมมันไม่ใช่หนี้แบบว่าปีสองปีไงลูกหนี้บ้านมันเป็นหนี้ระยะสิบปียี่สิบปีไง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันหนัก
อืม
มันหนัก
เอานะ
มันหนัก หนักไปยี่สิบล้านลูกสิบล้านก็พอแล้วซื้อบ้านหกเจ็ดล้านก็หลังไม่อูเดินกันไม่แทบ
อืม เขาอาจจะอยู่
ทำความสะอาดก็เหนื่อยแล้ว
เขาก็อยู่ครอบครัวใหญ่หรือเปล่า
ฉันก็ไม่เข้าใจนะหลายคนชอบไปซื้อบ้านหลังราคาห้าสิบล้านเจ็ดสิบล้าน
อืม
แต่ห้องครัวเนี่ย เล็กนิดเดียว
อืม
ไม่ได้น้องมีนนะพี่เต๋าเห็นหลายคนนะ
อืม
ซื้อบ้านราคาสามสิบล้านห้องครัวมึงเท่ากับโลงศพอะเล็กนิดเดียว
โอ้ เขาจะเปรียบเทียบด้วย
ปิดตะโพกแม่มึงแล้วนะมึงเข้าไปทำครัวกันนะกูยังงงมึงซื้อบ้านละสามสิบล้านทำไมก็ให้ครัวมึงเล็กน้อยอ่ะ
เออ
เล็กนิดเดียวอ่ะ
อืม
งงมาก
อืม
บางทีอ่ะ คนบางคนอ่ะซื้อบ้านอ่ะสมมุติว่าราคาราคาที่เขาขายอ่ะ
อืม
สมมุตินะสามสิบล้านอ่ะสมมติสมมุติแล้วกันสามสิบ
ครับ
เขาถ้าเปิดดาราไปซื้อเนี่ยมันจะมีส่วนลด
อ๋อ
มันจะมีส่วนลด
อย่างนั้น
เออมันจะมีส่วนลดอีกประมาณสิบกว่าล้าน
ก็ได้ส่วนลดไป
ห้าถึงสิบล้าน
อ่า
เขาจะลดให้เพราะว่ามันเป็นการโปรโมทหมู่บ้านเขาไง
อืม ไปในตัว
ไปในตัว
ว่าเป็นหมู่บ้านดารงดารา
ใช่นะคะบางทีอ่ะ
อ่า
อย่างอย่างมีเพื่อนคนหนึ่งอะนะก็มีชื่อเสียงเขาซื้อคอนโดตอนนั้นก็ได้ประมาณสองล้านกว่าสามล้าน
อืม อืม
เขาลดลดราคาคอนโดก็เหลือล้านล้านต้นล้านต้นต้นเองอะเพราะว่าเจ้าของโครงการเขาชอบ
อืม ครับ
แล้วเขาก็ลดราคาให้เยอะ
อืม
แล้วก็มีของแถมให้เยอะ
อืม
อืม เพราะว่ามันก็เป็นการโปรโมทโครงการเขาด้วยไง
ใช่ครับ
แต่ก็มีดาราหลายคนก็ซื้อไปก็ถูกยึดแล้วก็ต้องไปขึ้นศาลก็เยอะ
ครับครับ ผ่อนไม่ไหว
นะคะผ่อนไม่ไหวบ้านบ้านบ้านที่เป็นหนี้ระยะยาวต้องระวัง
จ่ายไม่หมด จ้ะ
วันนี้ห้าปีนี้เรามีเงิน เราปิดได้ก็รีบปิดแต่ถ้าเกิดสมมติว่าด้วยความที่มันสูงเกินไปเนี่ยบางทีเนี่ยชีวิตคนเรามันก็ต้องมีค่าน้ำมันค่ารถนะลูกเนาะ
อืม
ค่ากินค่าอยู่บ้านมันไม่ได้แค่บ้านอย่างเดียวนะมันมีค่าน้ำค่าไฟด้วยนะ
อืม
เออมันมีค่าส่วนกลางด้วยนะ
อืม
แล้วถ้าเกิดบ้านราคาแพงเนี่ยค่าส่วนกลางเนี่ยมหาโหดนะคะ
ครับ
ค่าส่วนกลางปีนึงก็เจ็ดเจ็ดแสนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะอยู่ได้ไหมในเมื่อถ้าเกิดสมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ยเราไม่ได้อยู่ในวงการแล้ว
ครับ ครับ
แล้วต้องไปทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศธรรมดา เราจะจ่ายค่าส่วนกลางไหวไหม
อืม
หรือว่าบางคอนโดบางอันเนี่ยมันเป็นคอนโดแบบ luxury อย่างเงี้ย
อืม
ห้องหนึ่งตารางวาเราไม่รู้กี่ร้อยล้านพอเราซื้อมาเสร็จปั๊บเนี่ยมันไม่ได้ได้แค่คอนโดอย่างเดียวนะคะคุณผู้ชมมันมีค่าส่วนกลางด้วยแล้วมันต้องจ่ายเป็นรายปี แล้วเราจะอยู่ยังไงมันต้องนึกถึงอนาคตด้วย
อืม ครับ
นะคะตอนนี้เราหาเงินได้เยอะใช่แต่อย่าลืมว่า
อืม
วันหนึ่งอ่ะพอเราออกทีวีบ่อยๆออกสื่อบ่อยๆมันจะเกิดสภาวะช้ำ
อืม
พอช้ำเสร็จปั๊บคนก็เริ่มเบื่อเราวันนี้อีกแล้วเหรอนี่อีกแล้วเหรอนี่อีกแล้วเด็กใหม่ๆมันก็เกิดขึ้น
อืม อืม อืม
ที่พร้อมที่จะมาโกยโกยแข่งกับเรา
ครับ
หรืออาจจะโกยได้ดีกว่าเราด้วย
อืม
เงินตรงนั้นมันก็ต้องหมดไป
อืม
นะคะสุดท้ายเนี่ยก็ถูกยึดแล้วก็เป็นต้องไปขึ้นลงขึ้นศาลก็พี่เห็นมาหลายหลายเคสนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเน็ตไอดอลไม่ว่าจะเป็นน้องๆดาราหลายคนก็ คือซื้อบ้านราคาแบบแพงมากใช่เข้าใจบ้านสวยอยู่ในทำเลที่ดีโครงการดี แต่สุดท้ายพี่เห็นส่วนใหญ่ไม่รอด
อืม
ไม่รอด โดนยึด
ครับ
ไม่โดนยึดก็ต้องขายทิ้ง
อืม
ต้องขายทิ้งจำเน็ตไอดอลคนหนึ่งได้ไหมที่ไปซื้อบ้านประมาณห้าร้อยล้านอะ
อืม
ที่เป็นบ้านทรงสูงๆอะ ผ่อนมากี่สิบห้าสิบกว่างวดไอ้ห้าห้าสิบกว่างวดแล้วอะ สุดท้ายก็ต้องถูกต้องขายทิ้งนะคะเพราะว่าถูกยึดค่ะ
อืม
ต้องขายทิ้ง มันเกินความจำเป็น
ครับ
รู้ว่าขายขายเราต้องซื้ออย่างนั้นเพื่อเป็นการ ภาพพจน์ที่ดีของเรา แต่ว่าบ้านเนี่ยอันตรายเพราะว่ามันเป็นหนี้ระยะยาว
อืม อืม ครับ
สามปีแรกอ่ะอุ้ยเงินดีเงินเยอะเงินเข้ามาไหลมาเทมาละครนะ สี่ห้าเรื่องสี่ห้าเรื่องสามเรื่องสี่เรื่อง
อืม
สักพักหนึ่งมันจะเกิดสภาวะช้ำ
ครับ
ช้ำหมายความว่าไอ้นี่อีกแล้วเหรอไอ้นี่อีกแล้วเหรอไม่เอาเปลี่ยนคนอื่นบ้างเถอะ
อืม อืม อืม
ทีนี้เนี่ยพอพองานมันเริ่มน้อยลงไปงานเริ่มน้อยลงไปเริ่มน้อยลงไปเสร็จปั๊บเนี่ยไอ้เงินที่ต้องผ่อนบ้านมันก็ไม่มีเพราะว่าเงินเก็บไม่มีเพราะเอาไปไปปิดบ้านหมดไง
อืม
นั่นแหละลำบากต้องระวัง
ครับ
ต้องระวังพี่บอกเลย
ครับ
เราอยู่กันพอดีพอดี
พอแล้ว แค่เราไหวก็พอ
เออ คือไหวเขากับไหวเราไม่เหมือนกัน
ก็จริงไง
อืมบางทีเราก็เราเราก็
แต่เราก็ไปว่าเขาไม่ได้เขาจะซื้อแพงมันก็ว่าเขาไม่ได้อีกอะ
แต่ฉันเคยเห็นหลายคนซื้อแพงแล้วไม่รอด
ก็นั่นแหละก็
ที่ฉันเจอมาส่วนใหญ่ซื้อแพงไม่รอด
รับ ชะตากรรมไป
ยกเว้นแต่ว่าพื้นฐานที่บ้านมีตังค์อยู่แล้วถ้าที่บ้านมีตังค์ไม่มีปัญหา
อืม อืม
ถ้าที่บ้านมีตังค์คุณพ่อมีธุรกิจ กินเงินยาวอย่างนั้นไม่มีปัญหา แต่ถ้าวันหนึ่งวันใดที่ เราต้องหาด้วยตัวเราเองแล้วเรา เวอร์อะแล้วเราไปซื้อแพงเสร็จปั๊บเนี่ย
อืม
โอเคมันอยู่แล้วสบายใจมันเป็นความสุขของเราบ้านนะนะเราไม่ว่าแต่ว่าอย่าลืมว่ามันเป็นหนี้ระยะยาวเด็กรุ่นใหม่ๆไม่รู้
อืม อืม
เด็กรุ่นใหม่ๆไม่รู้ เด็กรุ่นใหม่ๆมีความสุขว่าต้องแข่งกัน
อืม
ฉันต้องมี accessory ฉันต้องมีบ้านฉันต้องต้องขับพอสฉันต้องมีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น
อืม
สุดท้ายเนี่ยค่าใช้จ่ายมันมีค่าส่วนกลางมันมี
อืม อืม
ค่าน้ำค่าไฟมันมี
ครับ
แล้วของในบ้านมันไม่ได้อยู่กับเราไปตลอดชีวิตมันก็ต้องแอร์เออมันก็ต้องมีเสียมีพังต้องมีเปลี่ยน
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ฝากให้คิด
ครับ
นะคะ
โอเคนะฮะอ่ะหมดเวลาลงแล้วคุณแม่
นะฝากไว้ด้วยนะคุณผู้ชมนะฮะสำหรับช่วงนี้ยังว่างอยู่นะคะ
ใคร ใช่ใครสนใจลงโฆษณากับรายการเราได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า นะครับไปยืมนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe BIGBEAR Channel ช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ มีไฮไลท์เด็ดๆที่ TikTok ด้วยนะครับ รวมถึงข่าวสารอัปเดตกันทุกวันนะครับ ที่แฟนเพจ Facebook แล้วก็ Instagram Big Bear Channel นะครับ
เวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ